สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาน้อยแต่ฮานะ หมาก ปริญรับเชิญในรักจังเอย โดนแต้วเพ้อนัวจูบ กลายเป็นละครที่มีความฮาและสอดแทรกสาระไว้ในเรื่อง ละครรักจังเอยทางช่อง 3 แต่ยังไม่พอ ยังมีเซอร์ไพรส์จากนักแสดงรับเชิญที่แวะมาร่วมแจมในละคร ให้แฟนละครได้ตามลุ้นกันตลอดอีกด้วย ในตอนล่าสุดของละครก็ได้พระเอกหนุ่มหมาก ปริญสุภารัตน์มาเป็นนักแสดงรับเชิญ ที่แม้จะมีฉากออกมาแค่นิดเดียว แต่ก็ฮาไม่น้อย กับฉากสุดเพ้อเพราะความเมาของนางเอก หมอไพลิน ที่รับบทโดยแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ที่มองเห็นผู้ใหญ่ดำรง รับบทโดยเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนเสวี กลายเป็นหมาก ปริญพระเอกขวัญใจของหมอไพลิน จนคุณหมอสาวถึงกับขอจูจุ๊บประทับจูบเพราะความคลั่งไคล้ดาราสักหน่อยเลยต้องยื้อยุดกันอยู่บนรถ ทำให้ผู้ใหญ่ตกใจอาการผิดปกติของหมอเอยจนรถเสียหลักลงข้างทาง เป็นฉากฮาๆแต่น่ารักมาก ที่ได้พระเอกหมาก ปริญตัวจริงมาเป็นนักแสดงรับเชิญเซอร์ไพรส์คนดู เผยความ comedy ที่แสนจะธรรมชาติของหมากและแต้ว ทำเอาหลายคนถึงกับคิดถึงผลงานของทั้งคู่ ที่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องรากนครามาก่อน และอยากเห็นทั้งพระนางหมากแต้วกลับมาร่วมงานกันอีกสักเรื่องเคมีการแสดงของหมากแต้วเพียงช่วงเวลาสั้นๆในละครรักจังเอยจะฮาและน่ารักขนาดไหนไปย้อนดูกันอีกทีได้เลยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ